เมื่อสีสันและศิลปะทำให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิต คลับเฮาส์ดีไซน์หรูพร้อมฟิตเนส สระว่ายน้ำและสวนสวย สะกดทุกสายตาด้วยบ้านแบบใหม่ล่าสุด มิลานโนสไตล์ แบบบ้านลาโมเน่ที่เติมเต็มทุกความต้องการ ลงตัวในทุกรายละเอียด ภายนอกอาคารโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ภายในแบ่งฟังก์ชัน เพื่อตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ พื้นที่ชั้นล่างที่กว้างขวาง เพิ่ม space พิเศษสำหรับทุกคนในครอบครัว ชั้นบนห้องนอนใหญ่โปร่งสบาย พร้อมฟังก์ชันพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ต้นแบบของ Golden Town คือห้องพระที่ช่วยให้บ้านเป็นบ้านที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งแบบบ้านที่เหมาะกับครอบครัวทันสมัย เซนิโอ ดีไซน์สวยงามไม่ต่างกัน แต่ครบครันทุกความสุข ฟังก์ชันภายในยังได้ครบ ทั้งส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง รวมถึงชั้นบนกับห้องนอนใหญ่ ยังคงกว้างและลงตัวกับพื้นที่ใช้สอยที่พอดีกับชีวิตยุคใหม่ ความสุขกับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัว ความสุขกับการใช้ชีวิตให้เพลิดเพลินแบบคนเมือง ความสุขกับสุดยอดทำเล เดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า ให้ทุกวันของคุณมีแต่ความสุขกับบ้านน่าอยู่ ใครๆก็อยากอยู่ ที่ Golden Town ราชพฤกษ์ พระรามห้า
จาก Frasers Property Home.